การประลองเพื่อวัดระดับระหว่างจางเสวียนกับทางชิโมกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เห็นว่าก่อนหน้านี้ไม่นานผู้จัดการจางฝึกวิชากระบี่ได้ถึงระดับเจียนกวงแล้ว ขนาดนรกคนรู้ทั่วไปยังสู้กับเขาไม่ได้เลยด้วยมั้ง คุณสมบัติทองกับคุณสมบัติวิชากระบี่เข้ากันได้ดีมาก กระบี่ทองผสมที่ทางจางเฉวียนใช้ก็น่าจะเพิ่มระดับให้เขานั้นอย่างน้อยหนึ่งขั้น นักรบระยะกลางสู้ไม่ไหวหรอกนะ ไม่ต้องห่วงนะคุณหนู ฉันนั้นจะจับตาดูอย่างเข้มงวดไม่ปล่อยให้จางเฉวียนนั้นทำร้ายที่ปรึกษาชูแน่ จางเฉวียนนั้นจะทำร้ายที่ปรึกษาชูไม่ได้หรอกค่ะ ต่อให้กระบี่ของจางเฉวียนนั้นจะไปถึงขั้นจางกวางแล้วมาเจอกับดาบของชูโม่ที่ไปถึงขั้นต้าซือยังไงก็เทียบไม่ติด ไม่ต้องห่วงนะซันซานฉันรู้ว่าอะไรควรไม่ควรรับรองเลยว่าจะไม่ให้เห็นเลือดสักหยดแน่ ฉันไม่รู้หรอกนะว่านายนั้นจะไปเอาความมั่นใจมาจากไหนกันนะที่มารับคำท้าของฉัน แต่ไม่ว่ายังไงวันนี้นายก็ต้องแพ้ จางเฉวียนเปิดการโจมตีไปทางชูโม่ก่อน ในกระบี่ของจางเฉวียนนั้นมีพลังกระบี่ที่ละเอียดอ่อนเท่าเส้นผมกระจายแยกออกมาจำนวนนับไม่ถ้วน ถ้าไม่ใช่เพราะสายตาของเรานั้นรับรู้ภาพด้วยความเร็วเสียงแล้วก็ ต่อให้หลบแสงกระบี่พ้น ก็อาจจะหลบเข็มพลังพวกนี้ไม่ได้ ใครที่โดนเข้าไปแล้วก็อาจจะถึงขั้นเอ็นป้านฉีกขาดกลายเป็นง่อยเลยก็ได้ เจ้านี่มันโหมเหี้ยมเกินไปแล้ว ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ทุกคนที่ดูการประลองอยู่นั้นก็ตกใจอยู่มากนี่เขาจะทำอะไรกันนะ ทำไมถึงยืนนิ่งกันล่ะ คิดไม่ถึงละสิว่าแสงปานกระบี่ของฉันนั้นจะมีกลไกซ่อนอยู่ หลังจากได้ขั้นจริงกวงแล้วพรสวรรค์ทองของฉันนั้นก็ชักนำพลังกระบี่ขนาดเท่าเข็มเล็กๆเข้าไปเส้นลมปราณของร่างกายคน ต่อให้กลายเป็นอัจฉริยะก็กลายเป็นเศษสวะชิ้นหนึ่งได้ แต่ว่าทางชิโม่นั้นก็ใช้มือของตัวเองนั้นจับกระบี่ของตังจางเฉวียนได้ นี่มันแสงกระบี่ของฉันสลายไปงั้นเหรอ นี่เขารับกระบี่ของจางเฉวียนด้วยมือเปล่างั้นเหรอ ถามว่าฉันนั้นเอาความมั่นใจมาจากไหนใช่ไหมล่ะ งั้นก็รับรู้คำตอบด้วยร่างกายของตัวเองแล้วกัน และการโจมตีของทางชิโม่นั้นทำให้จางเฉวียนนั้นสลบไป ยังไม่ตายแต่เส้นลมปราณทั่วร่างกายนั้นขาดท่อนเขานั้นใช้งานไม่ได้แล้ว ทุกคนที่เห็นทางชูโม่นั้นจัดการจางเฉวียนได้ นักรบคนรู้ระยะสูงสุดอย่างจางเฉวียนนั้นยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของที่ปรึกษาชูเลย มีหน้าเขาถึงเป็นที่ปรึกษาได้ทั้งที่ยังเป็นขั้นนักรบระยะกลางแท้ๆ เอาล่ะค่ะ คิดว่าตอนนี้คงไม่มีใครสงสัยในพลังของที่ปรึกษาชูแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็พักผ่อนกันสักครู่และเตรียมตัวออกเดินทางกันได้แล้วนะคะ4 วันต่อมาในการเดินทางนี้ ใกล้มืดแล้ววันนี้เราจะพักกันที่นี่ เหมือนเดิมอย่าก่อกองไฟ จะได้ไม่เป็นตัวล่อของพวกสัตว์อสูรออกมา เฝ้ายามกลุ่มละ5คน เปลี่ยนกะทุกๆ2ชั่วโมง การเดินทางในครั้งนี้นั้นราบรื่นดีนะพรุ่งนี้ก็น่าจะไปถึงฐานจางเฟิงแล้วดีนะ ที่เหล่าเฉียนนั้นเป็นผู้นำทีมด้วย เขานั้นผ่านประสบการณ์มาเยอะ 80% ของสัตว์อสูรที่เจอในระหว่างทางนั้นก็โดนไล่ไปหมดแล้ว ถูกต้องเลยล่ะฉันเพิ่งเคยเดินทางกับผู้จัดการเฉียนเป็นครั้งแรก แต่ว่าจู่ๆเขานั้นก็ถูกโจมตีได้อย่างรวดเร็วทำให้เขานั้นได้ตายลงไป เกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆเขานั้นถึงตายล่ะ ทุกคนระวังด้วยเขานั้นโดนอะไรบางอย่างโจมตี แปลกมากทำไมถึงไม่รู้สึกถึงคลื่นพลังหรือว่าไม่เห็นร่องรอยของการโจมตีด้วย มันคืออะไรกันแน่นะ ทุกคนอย่าตื่นตระหนกเตรียมตัวป้องกัน และโดนว่าจะมีคนที่ถูกลอบโจมตีอีกด้วย แย่แล้วโผล่มาจากข้างหลังกันเหรอ สวยแล้วเจ้าตัวนี้มันก็คือพังพรขาวผ่ามิติ